คือว่านั่นละน้องแพรวเพิ่นก็อ่าสื่อสารกับเฮาบ่ได้แต่เฮานี่เว้าเพิ่นได้ยิน แต่เพิ่นเว้ามาเฮาบ่จักบัดนี้
เอาเป็นจังได๋น้องแดงคือสิให้เลย เป็นยังไงนี่
ฮะมันจะคิดฮอดบ่าวไทยอีกบ่
โอ้จังได้สะอ่าบ่าวไทยกะโอ้ได้โทรก็ได้ติดต่อกับเพิ่นอยู่บ่เอาคือเวโชจังซั่น
บ่แล้ว อย่าแล้ว
เออ
เนี่ยแหละ <laughs> คืออยากให้ละบัดนี้
ว่าจากหัวไทยนี่คือจังไห้บ่แม่นอ่ะ
<laughs> โอ้ย
บ่แม่นอันเพิ่นบอกว่าหาอะไรกินฮอดแห้งไปจักเนาะเอ่
บ
อเว้าหยอกเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่า
คือตาแดงอะเนาะเอ้
เพราะว่าบ่ได้เว้าหยอกแต่ดนเลยพี่น้องเอ้ย
ย เอ
จังได๋ซะอ่าทาง
อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ทางน้องก็เคยติดต่อกับเพิ่นอยู่บ่ล่าสุด
ก็บ่เคยหักบ่ได้เห็นเพจกัน
โอ้ถ้าเห็นเฟซนี่ยังสิติดต่ออยู่บ่
อืม
โดย
อืม
เออแสดงว่ายังยังคิดฮอดอยู่นั่นนี่เนาะ
โอ้ยเนาะใจเพิ่นผากอ่าโซ่ดอกไม้มาให้สิเอาอยู่บ่ <laughs> อยากได้อยู่บ่โซ่ดอกไม้อยากได้อยู่บ่
บ่
บ่
เอ้ยแม่นว่าคือว่าบ่เสียงสูงแท้
โดย
กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนํเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเหวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่บ้านของน้องแดงหรือว่าเพื่อนของน้องแดงน้อยเพิ่นอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่าหลายมื้อหลายวันพอสมควรได้พ่อพี่น้องเอ้ยที่บ่ได้มาเยี่ยมมายามเนาะกับน้องแดงเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็มานำกันกับน้องแววตาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะอ่าพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ยังจำกันได้อยู่บ่เนาะบ้านเฮือนของน้องแดงเพิ่นนี่อ่าเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปหลายหลายพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าจังไดเด้เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าจังไดเฮ็ดกับเอ่อคอกงัวบ่เนาะหรือหยังอันนี้เฮ็ดคอกไก่บ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าในการทำการเรียนของน้องเพิ่นนี่ไปฮอดไสแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะป๊าดเดดคักเดดแน่ดีได้พ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าจังใดก็อ่าฝากเนาะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเวียดให้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยครับชมอ่าคลิปบ่าวเวียดให้แน่เนาะพ่อพี่น้องเนาะถือว่าอ่ายอดวิวเนาะพ่อพี่น้องเนาะพ่อพี่น้องเนาะล่วงลุ่นไปหลายพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าทางใดเด้น้องแดงน้อยเพิ่นนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เขามาห่มจะกอดพ่อพี่น้องไอเด่นแห้งแห้งผู้อ่าจังไดทั้งนั่นก็เป็นบ้านของน้องใบเพิ่นอ่าน้องแพ้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยน้ำลายๆอ่าคำเว้าคำจาได้บ่สมมาพาควรก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ๋อโตน้องแพ้วเพิ่นอยู่อยู่บ่มื้อนี้คือบ่เห็นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเด่นแห้งเลยคือว่านั่นล่ะเนาะน้องแดงน้อยเพิ่นอยู่กับไผเด้มื้อนี้พ่อพี่น้องฮะอยู่กับไผน้องแดงมื้อนี้
ว่าที่ไทย
สบายดีเนาะอยู่อยู่กับผู้ใด
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้องเอ
น้องก็หาจะมาแต่เงิน
อ โดยโดย นั่นแหละเนาะอ่าสิไปใส่ก็มึงกินเช็ดเพียง สิ
ว่าที่ข้างครัว
สิ สิล้างถ้วย โอ้ล้างเลยล้างเลยเชเนาะอ่ามาบ่ได้ก็นั่งของมอกอยู่ล้างรถ <laughs> อ่าจอยพอพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยน้องแดงคือขี้คร้านแท้ว่าซั่นถ้วยก็บ่ล้างมันยืดมันยาดอยู่
เขาว่ามันสี
เออ อืม โอ้เนาะอ่าจังใดเปิดตู้เปิดหยังโอ้กินสมพักกุ้มรถนี่ อ่าตัว
เข้าล่างแล้วแล้วสัก
โอ้น้องล้างแล้วเลย
แม่ล่าง
แม่ล้างโอ้
ล่างจะเศร้านะพวก
ล้างแต่เช้านี่พูดน้องแดงไปใช้เช้านี่
เขามาแต่ว่า
หากันมาแต่บ้าน
เลย
โอ้เข้าไปยังบ้านนะ
สากรถไฟฟ้า
ฮะ
สากรถไฟฟ้า
เข้าไฟฟ้า
สากรถไฟฟ้า
สากรถไฟฟ้า โอ้ยเนาะไฟฟ้าไฟฟ้า <laughs> เนาะไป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 นั่งเถอะเนาะคันว่าบ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็ได้ นั่นหรือว่าน้องมีเวียกอยู่บ่ อ่ามีแนวเฮ็ดอยู่บ่
มันบ่มี
เออบ่มีเนาะอันนี้เปิดอยู่นี่บ่น้องนี่
โดยเปิดไปเลย
ปังใช่
เอามัน
สบายดีเด้อน้องแดง
อันนั้นมันบ่ได้เสียบ
น้องแดงบ่าวเหวียดสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้
สบายดีสบายดี
อเนาะ <laughs> รีวิวอ่ะจังใด อ่ารีวิวอันไพ่น้องแดงเพิ่นบ่ติดครับ
เป็นจังได
บ่ได้เสียบทั้งนั้น
บ่ได้เสียบทั้งนั้นเพิ่นว่าเอ
โอ้ต้องเสียทางในเนาะ
อโตเนาะ อ่านั่นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ขอนั่งก่อนนะ
โดย อย่าอย่าหงายหลังเด้อ
โอ้ยเนาะกินมาคอยจะเป็นลมแดดบ่เนาะ
เออ โดยนั่นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า
โอ้พี่น้องเอ้ยขอใช้เลนไกลก่อนเนาะ
จังไดแบบมันเอ่อขาวโพดบ่
บ่เลนไกลเนาะเพราะว่าอ่าเลนไกลมันใหญ่โพด
เอ่อ ใหญ่โพดเนาะเต็มจอพุ่งวึ่งว่าซั่นเบิ่งซั่นเนาะ
โดยแม่น จึงได้ใส่กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวแกงเห็ด
อืมเฮ็ดมาได้ใส่
แม่ซื้อ
เฮ็ดนางฟ้านี่บ่
โดย
โอ้เนาะเนาะ
อืมได้ได้ได้ของเสียว่าแต่จะลืมว่ามักระเบิดน้อยให้น้องเพิ่นบ่
เออแม่นแม่นยันเพิ่นบ่ได้ยินเสียงเพิ่นเนาะเพอเพิ่นคนแบบเว้าคอยแหน่จักหน่อย
เออ เออ โดย
โดย
ป้าโตสงสัยไปกินอัน
ว่าแต่สาวแวว เจ้า
หมูกระทะมาใหม่ๆบ่
เจ้าเจ้าเจ้าลืมหยังบ่ ลืมสบายดีกล้องข่อยบ่จัก
โอ้แม่นจิเนาะโอ้ยสบายดีเด้อโอ้ยข่อยนั่งเขาบ่งามเนาะ
<laughs> โดยเนาะ เพลินเพลินเลยอ่ะบ่เป็นหยังเนาะปอตุ
พี่น้องเอ้ย
เมียงหมอมันคือคนรู้อะเนาะ คือเป็นฮู้จังซั่นนะ
เนี่ยกินหมูกระทะมาใหม่ๆนี่จักบ่
กินแต่หึงแล้ว
อื
โอ้เพราะว่าเห็นอ่า
ม
ไผ่ใหม่มันเนาะพี่น้องคือยังใหม่ๆแท้ว่ะไผ่ใหม่อ่าก้นหม้อเนาะ
<laughs> โอ้ยน้องแดงอ่ะไว้ล่างไว้จัก
ล่างแต่มันทอดบ่ออก
ล่างเดี๋ยวมันคัดบ่โอ้
อืมเดี๋ยวจะเจ้าแบบ
เลย
ยเนาะ
พากันกินบ่ชวนข่อยนี่นั่นเลย
เนาะ เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs>
เอาเหยาะเพิ่นเนาะพี่น้อง
เออก็คือว่าน่ะเนาะมื้อนี้คือเห็นอ่าบ่าวบ่าวเวียงบ่เพิ่นเข้ามาเยี่ยมมื้อนี้
บ่เวียงบ่บอย
แล้วก็ไผอีก
อืม
บ่ฮู้คนหนึ่ง
บ่จื้อเนาะสามสามคนเข้ามาบ่าวเวียงบ่าวบอยเพิ่นเข้ามาหยังเพิ่นมาแจ้งข่าวดีบ่หรือจังได
อืมเพิ่นบ่จื้อ เพราะว่า
บ่แบบเพิ่นมาถ่ายแบบไปโรงเรียนหั้นนะ
อืมเรื่องการทำการเรียน โดยว่าแต่
บ่มีมี เอฟ ซี ก็เว้าคือกันบ่ทางข่อยกับอ่าเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้น้องแดงเพิ่นสื่อสารกันกับแบบว่าซุมเฮา ได้ไวขึ้นกว่าเก่า
แม่น
แต่ก่อนเพิ่นสิแบบแบบเพิ่นอายบ่หรือแนวใดบ่แต่ก่อน
แบบอายกล้อง
เออเดี๋ยวนี้มันชินแล้วบ่อายแม่นบ่โอ้
อ่า อายแม่นบ่ว่าอายกล้องฮะ
อาย
บ่แม่นเข้าไปโรงเรียนแล้วแบบมีการพัฒนาหลายขึ้นจักเนาะเอ้ยเนาะพี่น้อง
เออ <laughs> เออแต่แต่ก่อนนี่บ่ได้ไปทางใดว่าซั่นเนาะน้องเพิ่น
นี่แบบ
แม่เพิ่นบ่ได้พบผู้คนหลายหั้นนะ
ว่า แม่นแม่น
ทีนี้เพิ่นก็เว้าจาอิหยังก็คล่องขึ้นพี่น้องไวๆขึ้นเดี๋ยวนี้
อืม
แต่ก่อนเขาถามนี่เพิ่นเพิ่นสิตอบเฮาได้ เราต้องรอ
เออต้อง
มันจะ
คำตอบเพิ่นเดินเติบเพิ่นนะ
จักอย่างเดียว
อ่า
ลังเลก่อนบ่แต่ก่อนฮะ
แม่
เลย
เพิ่นต้องคิดก่อนว่าสิตอบบ่หรือบ่ตอบบ่แล้วเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เขาถามปุ๊บเพิ่นตอบปั๊บเลยเดี๋ยวนี้
แม่น อ่าถือถือว่าคล่องคล่องตัวขึ้น
แม่น
<laughs>
โอ้มาเยี่ยมน้องแดงกันว่าสิบสี่กุมภาพันธ์จะมาได้ดอกไม้อยู่จักวะ
ว่าอยู่ได้เนาะได้จักดอกก็เนาะ
เนาะ ได้อยู่บ่
ได้อยู่บ่
บ่ได้
บ่ได้โอ
โอ้ยยันว่าเนาะผมว่าอยู่โรงเรียน
้ อย่าว่ามีผู้บ่าวอยู่โรงเรียนให้เนาะ
ติดดอกไม้ ไปโรงเรียนเนาะ
<laughs>
โอ้บ่หยอกเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ว่าบ่ได้มาเยี่ยมเพิ่นโดนๆมาเทื่อนึง
โดย
เสียงใดเสียงใดสาวทางแม่เพิ่นไปใช่หะ
แม่เพิ่นเพิ่นอันนั้นไปบุญแจก
โอ
ไปบุญ้แจ้
พ่อเด้ อืม มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะบ่ได้ไปโรงเรียน
โดย
อืมยังได้ใส่กันทำกันเรียนอ่านได้อยู่บ่
ก็ บางบางโตได้บางโตบ่ได้
เออ
หนึ่งในสารแววสระอีใช้กับตัวกอฉันก็กี้บ่อีชังเจ้าอ่านมื้อนั้น
<laughs> บ่เพิ่นสิซับสระอีหยังว่าสาวยอก็ลืมเลย
สระอูสระอุเนาะแม่นบ่สระอุสระอูประมาณนั้นแหละเจ้าอ่านมื้อน่ะ
บ่แม่น น่าจะแม่นเนาะในการลืมเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ความทุ่งความท่าไปอึกทึกตกคันให้คันหน้ามันง่าย <laughs> เออว่าแต่จังได้ใช่เออเซ็งแล้วล่ะบ่
เซ็งก็ คือว่าเขาว่าว่า อันเซ็งขนาดนะก็ เขาสิพาโรงเรียนเลยว่ะ
ฮะ
โอ้เซ็งเซ็งอีกเทื่อนึงก็พักเลย
โอ้ มีแต่เพิ่นแหละ
อ่าคือคือรอบนี้เนี่ยเซ็งพักเฮียนหนึง
เลย
แม่น
อ่าว่าแต่คะแนนเด้คืออยู่บ่โอ้กูยแม่นหยังบาดนี้
พี่น้องเอ้ย เป็นโทษน้องแดงน้อยละบาดนี้เนาะ
อืมหมดตึกมวนง่ายบาดนี้
เป็นจังได้บ่เวียดทางบาดนี้
โยเนาะกวดสะลงเลยแล้ว
น้องแดงน้อยลุกก่อนลุกก่อนเฮา
นี่เจ้าสิย่อสะถิ่มเลยบ่
เป็นโทษเด้ แม่นแล้วยอสาถิ่มแล้ว
บัดถุงกันเจ้าเด้ฉบับนี้
โอ้ยน้องพี่น้องเป็นโทษแล้วเลย
ป๊าโธ่ปัญหาใหญ่เลยบาดนี้ อื
หอยก่อน
มจึงได้น้องแดงเห็นได้บาดนี้
เป็นโทษน้องแดงแล้วพี่น้องนั่งอยู่ดี
ฮะ หาม มีหามอีกป๊าโธ่
หาเด้อหาเด้อให้นะ
พูดว้า
ล้างน้ำก่อนเนาะถือเกิบก่อน
วทุ
โอ้ยเนาะนางอยู่ดีๆ
โอ้ย
เอาเกือบกูมาเนี่ย
พากันเฮ็ด เฮ็ดให้เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้สาเพิ่นเปียกเลย
มาดิเด้อน่ะ
อืม
เอิ้นเอิ้นคนหวังว่าได้เกลือ
โอ้
เอิ้นเพิ่นมาหลินพี่เนาะน้องน้องน้องหยังก็ลืมชื่อเพิ่นเลย
น้องน้องแพ้ว
น้องแพ้ว เอิ้นพี่น้องแดง ให้เพิ่นมาหลินพี่
บาบู
อ๋อ
อืม เนาะ
เอ้ยเฮ็ดได้บัดนี้เนาะโทษเฮ็ดสาเปียก
อ่าล่างล่างแล้วก็ตากไว้เนาะอ่าตากไว้นี่แหละ
มีแต่เพิ่นมาพาใส่เนาะให้มันแห้งก่อน
แม่นแม่นแม่นให้มันแห้งซะก่อน ถึกถึกน้ำมันบ่พุบ่สาวแวว
บ่บ่พูดดอก
<laughs> น้องแดงให้รถแท้บัดนี้
น้องแดง
ดุนๆมาเทื่อเฮ็ดให้ชาติเปียกแล้ว
ตากนี่ก็ได้ กัดเขียวไว้เลยน้องแดงก็ได้
อืม <laughs> เนาะระวังตีเล็กเดิมเจ้าเด้อเออเนาะตากไว้นี่ก่อน เออ ไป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 เนาะ
ถ้าว่าน้องแก้วเพิ่นได้ยินเอิ้นมาพี่
<laughs>
เอิ้นเพิ่นมาก่อนพี่
เพิ่นสิมาอยู่บ่เนาะ
เพิ่นอาจจะมาอยู่เนาะเพิ่นเห็นอยู่
เออเนาะไปพี่น้องเอ้ย นั่นแหละเนาะ
ชวนเพิ่นมาดินพี่ป้อบ่ได้เห็นเพิ่นจะเอ้าลืมเอาน้ำมาล้างอันนี้
เออแล้วจังล่างก็ได้เนาะ เออทุ ไปหาน้ำมาเถอะสาวแววเนาะน้องแดงช่วยน้องแดงซับศอกซะเนาะมามือเดียวเฮ็ดเปื้อนหมดแหละ
เนี่ยเพิ่นมาดินนำอยู่
เออเด้เด้เด้มาอยู่เนาะ
อ๋อต้องเห็ด
อืม อ่าน้องแดงแนมบัดเฮ็ดจังได๋บัดนี้ <laughs> ยังบ่แห้งอีก <laughs> อย่ามันเนาะแล้วจังแล้วจังล่างเนาะน้องเนาะ
มันไปยังเลย
เออเดี๋ยวน้องแดงเคลียร์เองบ่ อย่าว่าได้ว่าสิเคลียร์เองเมื่อแล้วบ่ล่างเลย
ลาก
<laughs> เอ
เออนะ
อ ล่างอยู่นะ
มาพี่มาพี่ เว้ยเพิ่นแต่ดนๆเลยเนาะอ่าทางน้องอ่า
อื ม น้องน้องแพรวเนาะ
น้องแพรวเพิ่นเนาะ
อ๋อทุ
สบายดีดู สบายดี
เออสบายดีเนาะมาแต่ไสนี่
เนาะ โอ้เป็นตาเมื่อยแท้มานั่ง
เออพี่พี่พี่มานั่งเคียงข้างกันพี่ เออให้น้องแดงสื่อสารภาษาให้สุพังก่อน
เนาะ
<laughs>
มานั่งใกล้ๆกัน
เออ
อ๋อเนาะ
โมเมนต์รักซับโศกกันอยู่จังคือนั่งห่างกันแท้ <laughs> เออน้องน้องแดงถามดูมาแต่ไสว่าฉันมาแต่ไสก็
มาแต่เพิ่นมาแต่บ้าน
มาแต่บ้าน
เออ
เออไปยังบ้านนะ
ไปกิน
ไปลิ้นบ่โอ้โธ่เนาะคือบ่ลิ้นน้ำน้องแดงแน่
เลย
ฮะ
สบายได้น้องแดง
<laughs> น้องแดงบ่ลิ้นน้ำ บ่
โล
น้องแดงก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าหยังเลยเนาะตัวได้ตัวบ่ได้พี่เอ้ยบางคำ
<laughs> เออกินกินแล้วบ่ข้าวนะกินแล้ว หืม
ยัง
ยัง
โอ้
ยังอยู่
แต่ว่าเขาเว้านำนี่เนี่ยเพิ่นได้ยินอยู่เนาะแต่ถ้าว่าเพิ่นอยู่ไกลๆเฮาเว้าแล้วเพิ่นบ่ได้ยินนั่นบ่
เอ อ ยังบ่ทันกินเพิ่นว่า
โอ้แนวนั้นเองเนาะพี่น้องเนาะ
มาเมื่อยๆท่านกินน้ำแล้วบ่หรือยังท่านได้กินน้ำน้ำก็ ฮะ
ใช้เวลาได้น้องแดง
<laughs> ยังยังบ่ทันได้กินน้ำครับยังเมื่อยอยู่
น้องแดงก็ยับมาเซิงพี่น้องแดงเอออยู่ใกล้ๆกันเนาะเพราะว่าอ่า
เออ
ให้กล้องมันทั่วถึงกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นเนาะน้องแดงกับน้องแพ้วนี่ไผเป็นอืมเอื้อยเป็นน้องนี่ฮะน้องแดงอายุจักปี
บ่รู้
เอ้า
บ่ฮู้
จื้อบ่ได้ละบาดนี้พี่น้อง
จื่อบ่ได้แต่บ่แม่นห้าปีบ่
จื่อบ่ได้
จื่อบ่ได้
อ้าวพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ
ตัวนั้นเห็นว่า
ีดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ข่อยหาปีว่ะเนาะ น้องเพียจักปีชาจื้อได้บ่จำได้บ่
บ่รู้
เออเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ จะได้กินข้าวแล้วบ่น้องแพรวกินข้าวแล้ว
เออ
เออยังบ่ได้กินเนาะ
ถามเพิ่นดูมีมีผู้บ่าวแล้วบ่เหรอ <laughs> บ่หยอกเพิ่นดูมีผู้บ่าวแล้วน้องแพรว
ยังก็
เออ
<laughs> เอ อเนาะ เป็นจังไดคือเห็นมื้อนั้นเพิ่นดุดเอ่อก่อไม้เจ้าถิ่มบ่มื้อน่ะ ฮะ <laughs> ก็แล้วเว้ากับน้องแพรวเพิ่นนี่เนาะ เอ
โอ้ว่าเพิ่นเว้าหยังเนาะเข้าไปได้
อ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่น้องแพรว
บ่ได้เข้า
เรียนอยู่บ่เรียนอยู่บ่
ยังบ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าครับ อื
อืม
มเป็นจังไดจะว่าบ่ไปโรงร่ำโรงเรียนเอ่อยันยันในครูเอิ้นออกกระดาษแล้วอ่านบ่ได้บ่ <laughs> เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย คือว่านั่นละน้องแพรวเพิ่นก็อ่าสื่อสารกับเฮาบ่ได้แต่เฮานี่เว้าเพิ่นได้ยิน แต่เพิ่นเว้ามาเฮาบ่จักบัดนี้
เอาเป็นจังได๋น้องแดงคือสิให้เลยเป็นยังไงนี่
ฮะมันจะคิดฮอดบ่าวไทยอีกบ่
โอ้จังได้สะอ่า
บ่แหล้ว
บ่าวไทยกะ โอ้ได้โทรก็ได้ติดต่อกับเพิ่นอยู่บ่เอาคือเวโชจังซั่น
อย่าแล้ว
เออ
อย่าเลย <laughs> คืออยากให้ละบัดนี้
ว่าจากหัวไทยน่ะคือจังไห้บ่แม่นอ่ะ
<laughs> โอ้ย
บ่แม่นอันเพิ่นบอกว่าหาอะไรกินฮอดแห้งไปจักเนาะเอ่
บ
อเว้าหยอกเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่า
คือตาแดงอะเนาะเอ้
เพราะว่าบ่ได้เว้าหยอกแต่ดนเลยพี่น้องเอ้ย
ย <laughs> เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
จังได๋ซะอ่าทาง ทางน้องก็ เคยติดต่อกับเพิ่นอยู่บ่ล่าสุด
ก็บ่เคยหัก บ่ได้เห็นเพจกัน
โอ้ถ้าเห็นเฟซนี่ยังสิติดต่ออยู่บ่
อืม
โดย
อืม
เออแสดงว่ายังยังคิดฮอดอยู่นั่นนี่เนาะ
โอ้ยเนาะใจเพิ่นพากอ่าโซ่ดอกไม้มาให้สิเอาอยู่บ่ <laughs> อยากได้อยู่บ่โซ่ดอกไม้อยากได้อยู่บ่
บ่
บ่
เอ้ยแม่นว่าคือว่าบ่เสียงสูงแท้
โดย
<laughs> น้องแพรวได้อยากได้บ่ดอกไม้ ฮะ อยากได้บ่ดอกไม้ <laughs> เออเดี๋ยวไปลองเลยว่าหยอกน้องๆเพิ่นที่ดอก
ว่าสิถามเพิ่น ว่า คือว่าว่าหยอกน้องแดงก่อนว่าคือมาแต่เฮือนพุ่นเนาะจังใดเนาะเพิ่นยังคิดฮอดบ่าวฝั่งไทยอยู่บ่ว่า
อืม <laughs> คิดฮอดอยู่บ่เนาะ
บ่
บ่เนาะเออ
เออ ถ้าอยู่ซั่นเนาะคำคิดฮอดยันน้องแดงอ่า
ใจเอ็ด โดย
กินข้าวบ่ได้เนาะมารับคืออันน้องแตงอะได้
ให้สามมือบ่เอ
เออให้สามมื้อบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินน้ำว่ะอ้าวว่ะ
อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็โดนๆได้มาหาน้องเพิ่นเทื่อหนึงนะ
แม่น
อ่าพอคือแต่ก่อนเนาะน้องแดงเนาะอ่าแต่ก่อนนี่พอทนรอคิวกันถ่ายพ่อพี่น้องก็ไปมาแต่เช้าก็ได้ถ่ายก่อนไปมาสวยก็
เลย
บ่ายหนึ่งบ่ายสอง
แม่นเพราะตอนนั้นก็
เออ
อยู่ในช่วงอ่าการ
อ่ะหมอนี่ว่ากินไก่นะเนาะ
เฮ็ดเรือน
บ่แม่นแมวดำ
เออ โมเมนต์หมอนี่เนาะก็เดี๋ยวหมอนี่จับเมื่อเลขผ่ายแล้วจ้ะ <laughs> อืมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่านั่นละอ่าว่าเรื่องผู้บ่าวผู้แพ้วดุหลาย เอฟ ซี เพิ่นว่า
เลย
เอฟ ซี เพิ่นก็นำหัวเนาะสะแววเนาะ <laughs> ก็คือว่าเนาะเว้าเว้าเว้าหยอกน้องเพิ่นเนาะอ่าโดนๆได้มาเว้าหยอกเทื่อนึงคือแต่ก่อนนี่โอ้ยเนาะเว้าเรื่องผู้บ่าวไทยน้องแดงยังให้น้ำรถตะกี้
นี่ก็เหยาว่าหยอกว่าแซวกันเนาะ
ได้ชิมอยู่น้องขนมมาผู้บ่าวไทยไปเฮ็ดตะกี้นะ บ่เพิ่นบ่ฝากมาให้ชิมเลย
เลย
ป้าโต น้องคิดว่าสิได้ชิมใช่ดอก เพราะว่าตอนนั้นนะจึงได้ร่วมกันกับผู้บ่าวไทยอยู่ห่มมาห่มหยังก็ห่มเสือกเนาะ
เลย
อ่าเทื่อเลขว่าน้องเทื่อเลขว่าได้ลมฮะ
เลย
<laughs> เออเนาะว่าแต่นุ่มมาเตะบานเท่านั้นยังอยากอยู่บ่
อยากอยู่
อยากอยู่เนาะสาวแววเจ้าคือบ่ชื่อมาตอนน้องเพิ่นแหน่นุ่มเตะบานนะ
โอ้ยเนาะสามีว่าสิเอาเงินไว้ให้เพิ่นไปซื้ออยู่โรงเรียน้เอาเนาะ
โอ โดยโดยน้องเบิ่งข่อยชื่อมาอยู่แต่ว่าพอดีกับรถนี่เนาะสามคนใช่ชุเพิ่นเลือก
เออ
อ่า ชมกันเนาะไผใช้เลือกก่อนถ้าว่าน้องแดงเอาได้เลือกกำลังก็น้อยใจเลยเนาะน้องแดงเนาะ
มาโลดเลือกโลด
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะไปเอาให้น้องเพิ่นซะก่อนเนาะ
มาเดี๋ยวข่อยจับให้ก็ได้มา
อ่าจับถ่าจับถ่า
โอเคเนาะ
เออ
โอ้เนาะ น้องแดงนี่คิดว่ายังคิดฮอดคิดถึงบ่าวไทยอยู่แต่ว่าก็ยังมีความคิดฮอดคิดถึงบ่าวไทยอยู่บ่ในแบบในทางที่แบบว่า เคยรู้จักกันสินะ
จ้ะเคยอยู่แต่กี้
โอ้เดี๋ยวนี้ได้ซะ
อย่าแล้ว
โอ้แบบว่าคิดฮอดเพิ่นสิมาเยี่ยมเฮาอยู่บ่คิดอยู่บ่
มามามานี่เนาะเอ่อสาวแววจะว่า
เออ
จะว่าใช้ไผเลือกก่อน
ข่อยก็อยากได้บ่บ่อยากข่อยก็อยากได้บัดนี้
ว่าแล้วมีกำหนดเนาะเจ้ากันเนาะ
ให้เพิ่นส้มกันเนาะให้เพิ่นอ่า
มา ชมกันไผจะเลือกก่อนน้องน้องน้องเพียวกับอ่าน้องแดง
เป่ายิงชุบกัน อ่า
อ่ามาน้องแดงน้องแดง อ้าน้องแดงได้เลือกก่อนเนาะโอ้ย
เนาะเอาน้องแดงสิเอาตัวใด
เอาเนาะ อ่าปั่นกันเนาะผู้ละอันเจ้าเหี่ยวตัวไหนบัดนี้เอาเออ เลือกก่อนเนาะ
เจ้าบ่มักว่าสีเขียวตะกี้คือมักสีเขียว
เออเอาเอาน้องแพ้วเหี่ยวตัวใด
เออน้องแพ้วได้เอาอันไหน
เออปั่นน้องผู้น้อยเพิ่นน้ำเออ
เออน้องผู้น้อยได้กินนมเปรี้ยวเนาะ
เออเนาะ นั่นละเนาะเตะเตะบานกันบ่น้อง
ไม่น้อย
เบิ่งดู
ของน้องแพ้วกับเต้บานบ่
โอ้
เออเต้บานคือกันเนาะ
เออซื้อมาพอดีน้องเพิ่นอ่านี่เลยปั่นกันกินเนาะผู้ละปองพออ่ามีแฮง
แม่น น้องขึ้นมานั่งพี่ไว้บอกน้องคนขึ้นมานั่งพี่เออ
ขึ้นมานั่งเทิงพี่จะดื้อเด้อเจ้าเด้อ
นี่นั่งกลางนี่นั่งกลางนี่เออ
อ่ามื้อนั้นสาวแววเอานมให้บ่กล้าเอาผู้นี้
อืม
อ่าตัว
สบายดีดูสบายดีกล้องดูได้กินเลย ได้กินนุ่มได้สบายเป็นบ่
สบายดีว่าสิ
สบายดีแล้ว
นมมือสบายดีเด้อ
สบายดีอยู่ฉันก็ขอบใจบ่าวเหยียดเด้อซั่นเนาะ
เออเนาะ ขอบขอบใจด้วยชาวขอบใจเป็นอยู่บ่ เออพาน้องมันขอบใจด้วยน้องอ่าแดง
ขอบใจก็บ่เป็น
ขอบใจเด้อไป
เออ
เออ
บ่เป็นเฮ็ดดอกเนาะยังอายบุยบุยบิ้วอยู่
สงสัยเพิ่นเพิ่นอยากเรื่องนี้เนาะ
เออ
ยังเจาะยังบ่เป็นใช่ไหมจักเจาะเป็นอยู่บ่
ให้เอื้อยจ้อให้ได้ไหม <laughs> เนาะครับน้องเอ้ยก็คือเว้านั่นละ อ่าน้องแดงเพิ่นก็โดนๆที่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่น เพราะว่าคือแต่ก่อนนี่อ่าจังใดหนึ่งมาเนาะอ่า กระแสกำลังมาแฮงเนาะพ่อพี่น้องเนาะวิวก็อ่าขึ้นอ่าหลายผู้หลายคนก็เข้ามาหาคือตอนนี้ก็คือกัน
แม่น
อ่า มันก็อยากเบาบางไปเนาะชาวเนาะอ่า
แม่นแล้วเนาะ
บ่บ่ติบ่ว่าไผได้ไผก็ไปนํวิวคือกันอ่าคือบ่เวียดคือกันเนาะบ่ใดวิวอันนี้เนี่ยก็ไป อ่าอย่างเช่นอ่าอย่างใดไทยชาวซ้ำนมซ้ำน้อยบ่อ่าเฮาก็อ่า
เพราะว่าเราก็ได้อ่าเบิ่ง ได้วิวอ่าอ่าได้เงินนำอ่าวิวแน่เนาะ
ยอดวิวเนาะอ่า
โดยคำบ่มีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้ก็แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้
อ่าเช็ดจองดองคือกันเนาะ
เอาเวียดจับให้ข่อยก่อนเนาะข่อยสิเอาเงินให้น้องแดงเพิ่นเขาน้องใบเพิ่นไว้ซื้อกินเนาะ
เออ เออเนาะเป่ายิงชุบบ่ไผได้อันใหญ่กว่ากัน
โอ้ยเนาะอย่าไปน้อยใจกัน
เอออย่าน้อยใจกันนะจ๊ะ
อืม
เออเนาะครับน้องเนาะผู้นี้ได้เอาอีบ่เงินนี่ ฮะ เออทุ
สเวียก็งบบ่หลายเนาะ
งบบ่หลายให้ตามงบเนาะ
แม่น
เออ
อันนี้น้องแดงเด้อไปซื้อกินโรงเรียนเนาะก็ได้หลายอย่างอยู่เนาะข้าวต้มขนมก็ได้
เออ หน่อย
อันนี้อ่ะสบายเออขอบใจอยู่ขอบใจนกมือเอาขอบใจเด้อ
หนุบมือเอา เอ้ยเยอะเนาะ
อ่าน้องใบอ่าน้องแก้วเนาะเอ้ยเนาะ
เอ อ น้องใบว่าฉันเนาะ
เขาก็เว้า
ขอโทษขออภัยน้ำละลายเนาะขอพี่น้องเนาะ
แม่
เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็เอ้าดราม่าอ่าหยัง
ในการเว้าว่าคือตอกย้ำเพิ่นเนาะ
เออ เอ อแม่นตอกย้ำน้องเพิ่นหลายว่าฉัน
แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็จะเว้าแบบว่าเออชื่อแบบซี้ก็หลายเนาะ
แม่น้องน้องแพ้วน้องใบเนาะก็หลายกูหลายคนพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าว่าจะใดบ่สมมาพระควรก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำลาย่หลายเนาะ
แม่นถ้าได้เบิด แม น
ก็หลายคู่หลายคนก็น่าจะเอิ้นคือกันพ่อพี่น้องเอ้ยแถวบ้านน้องใบบ่น้องแพ้วบ่ เอฟ ซี บางท่านโอ้คือว่าบ่สุภาพแท้ว่าฉันตอกย้ำน้องเพิ่นแท้
แม่น
อ่านี่ก็ต้อง
แต่ก็บ่ได้ตอกย้ำดอกแต่ว่าบางเทื่อเขาก็อ่าเว้าออกไปโดยที่แบบ แบบเรื่องปากหรือว่าแบบว่าหยังก็เขา
หลายคู่หลายคนเอิ้นกันว่าซั่นซะ
แม่นเพราะว่าหลายคนเอิ้นกันเนาะบางเทื่อ
อ่าคือน้องแดงน้อยแหละเนาะอ่าที่จริงก็น้องแดงชื่อเนาะเพิ่มให้น้องแดงน้อยว่าซั่น
อืม
เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบัด
กินได้แซ่บบ่
ผู้นี้ได้ชื่อจังไดนี่ ชื่อจังไดบอกชื่อไหม
บอกชื่อดู
<laughs> ตาสวดลูกๆเนาะเว้ยเนาะแต่คือว่าเนาะ
ลูกสาวเจ้าก็สิเป็นแนวนี้แล้วตาเรานะ
โอ้แบบซี่นี่ได้เรื่องเลยตาหากินมาน <laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ยว่าหยอกกันไปคือเมื่อวันจันทร์นี่ไปโรงเรียนที่เก่าแมันบ่เนาะ
โดย
อืมน้องแพ้วได้บ่อยากไปบ่โรงเรียน ฮะอยากไปบ่โรงเรียน เพิ่นเว้านำเฮาบ่ได้ดอกเนาะเออ
แม่นๆยังได้สาวไปโรงเรียนเมื่อยบ่หรือม่วน
ม่วน
ม่วน
โอ
มีหมู่หลาย
เออมีโม
้มีหมู่หลายเนาะ
อ่าว่าแต่ไปโรงเรียนแต่ละมื้อนี่แม่ให้เงินจักพันเนาะ
บางเทื่อก็สอง
บางเทื่อก็ซอง
เทื่อก็ห้า พ่อได้ให้
โอ
โอ้ถ้าแม่น่ะแม่ให้น้อยบ่
้โดย
โดย
โอ้ถ้าพ่อพ่อให้หลายเนาะ
โดยโดยเนาะ
โอ้คือว่าเป็นจังซี่ซั่นดอกข่อยได้นำพ่อข่อยคือได้หลายอยู่ซั่นดอกเจ้าต้องเอานำพ่อตลอดเด้อซั่นเด้อนี่เจ้าจึงได้หลาย
อ่า โดย อืม
เว้าหยอกเนาะพี่น้องเนาะ
โดยเนาะก็คือว่าเนาะก็คือสิแบบซี่ล่ะเนาะมาเยี่ยมยามกันเด็กๆน้อยๆเนาะเว้าโน้หัวม่วนกันไปเพราะอ่าจังใด เอฟ ซี เพิ่นได้ยิ้มได้หัวนำเนาะ
แม่น
อ่าว่าแต่จังไดเอาให้แล้วผัดบ่กินเลยมันบ่แซ่บบ่มันบ่เป็นตาอยากบ่มื้อนี้ฮะ
เรายังบ่อยาก
เออยังบ่อยากเนาะน้องแพ้วก็ยังบ่อยากบ่
โอ้ยังอิ่มอยู่บ่ กินมึงดูเนาะ คือว่าอายบ่
เออ
โอ้
ตอบตรงๆเลยเนาะเออจังได๋สาวแววเฮาก็คือสิได้อ่ากลับเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่า จังใดยังมีทางไปอีกหลายทางเลยสาวแววเพิ่นก็อยากชวนไปอ่าแต่งโสมให้ลูกอ่าน้อยเพิ่นแน่
แม่น อ่า
ลูกสาวหล่าเพิ่น
แม่นๆเนาะ
เนาะ
จั่งใดก็อ่ะสิขอตัวจบคลิปกันเด้อพี่น้องเพราะว่าได้หลายเวลานาทีอยู่เนาะแต่ก็เฮายังสิไปหาสาวแพงเพิ่นเนาะ
ไปเถอะเนาะ โอ้ย แม่น
ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นนี่ก่อน
ไปเยี่ยมเพิ่นก่อนบ่าวไทยเพิ่นมาคอละบ่เลย
กับสาวแพงก็อยากไปนี่อยากไปหาน้องน้อยๆนั่นน้องแพตตี้เพิ่นนะ
น้องแพตตี้โอ
แม่นเนาะ
้ น้องแดงเนี่ยจ้ะฟ้อนเป็นอยู่บ่
โอ้สู้น้องแพตตี้บ่ได้นะจ๊ะ
ฟ้อนบ่เป็นครับโอ้ ยบัดบัดนี้จักอายแล้วบัดนี้เนาะตะกี้ยังฟ้อนย่อยย่อยอยู่
เออ
โดย
เอออยากเบิ่งอยู่บ่คลิปเจ้าของฟ้อนเบิ่งบ่
ตะกี้เพิ่น
เออสายย่อสอง
แต่ก่อนเพิ่นร้องเพลงให้ฟัง
เออสอง
อ่าฟ้อนให้เบิ่งตะกี้
เออเพลงหยังเนาะน้องแดงห้องตอนนั้น
จื่อได้อยู่บ่เพลงหยัง
จำบ่ได้ครับ
บ่ได้
เอ้าความจำเสื่อมแล้วบ่ซั่น
อืม
<laughs> แต่ก่อนกับตอนนี้มันต่างกันหลายเด้บ่เวียดเด้
แม่นแม่นเพราะว่าอาแต่ก่อนนี่มานี่ถ้าว่าเวนทาเวลนี่จมจากอ่าให้สาวแววมาหาเนาะฝากความอยู่ตลอดน้องแดงเพิ่น
อือ อืม นึกว่าเพิ่นสิร้องเพลงให้ฟังฟ้อนให้เบิ่งตลอดเนาะแต่เก่า
อ่าแม่น
มาบัดนี้เพิ่นรู้จักแบบว่าอ่า
ฮู้จักอายแล้วเนาะแบบว่า
อายหรือว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เข้ากล้องเรื่อยบ่
บ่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 เกี่ยวเนาะน้องเนาะอ่าแบบหนึ่งมาแบบว่าความความฮู้สาวแววเอ้ยอ่าฮู้จักอายแบบว่าพัฒนาขึ้น อ่าแต่ก่อนนี่สั่งให้พ่อนี่แม่นพ่อรถ
แม่น ว้าแบ้แบ้
แบ๊ไล่เลยแม่
ได้ได้แม่
เนาะแม่น้องใบวะนี่ฮะ
แม่น้องแพรว
เออ
นะพี่น้องแม่ก็บ่จักญาติเลยเนาะ
หน่วยวัดปอกซะบ่เนาะ
ไปเฮาอบไป เฮาอบไป
โดยโดยเอาเว้าไปมาล่ำมาลอยเนาะอ่าเว้าบ่ยายเทื่อเนาะอ่าเว้าว่าสิอ่าซำนี้ซำนี้ก็บ่ซำนี้จักเทื่อ
เนาะ บ่จบคลิปจักเทื่อติ
อ่าบ่จบจักเทื่อเนาะว่าสิจบก็บ่จบเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปไปซะเนาะสาวแววเนาะอ่ามีแต่ว่า มื้อหน้ามื้อในเนาะสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อน้องเด้อ
เลยเนาะ เลยเนาะ
อ่าก็มีหยังอยากอ่าฝากถึงพ่อพี่น้อง
โดย
เอฟ ซี อยู่บ่
บ่มี
บ่มีเ
อ้าวคือบ่มี
โดย
ออบ่าวไทยได้อยากมีหยังอยากฝากถึงอยู่บ่
เนาะจังว่า จังว่าเพิ่นอยากเบิ่งเนาะ
ยังอยากกินอยู่บ่ขนมบ่าวไทยนะ อย่าอยากเลยเออยังคิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
ที่ว่าเครียดบ่าวไทยเรียกบ่บ่เลยคือน้ำตาอีกไหลโลดนี่บ่
<laughs> เกิมรถเนาะโอ้ยหยอกเด้อน้องเด้อเนาะโดย
เนาะเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง
แม่
อาตินใดก็สิขอตัวจบคลิปส่ำนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเฮา
โดย
โดยโดย
ก็สิได้อำลาพระจากไปพ่อพี่น้องไปหาน้องเพตตี้น้องอ่าเอื้อยเพลงเนาะ
โดยโดยเอาสบายดีชะน้อง
อ่าสบายด
สบาย
สบายดีีสบายดีเออสบายดีดูผู้น้อยนี่สบายดีดู
สบายดี เนาะ
เป็นบ่สบายดี
เราบ่เป็นดอกอันนี้
อ๋อมีแต่อยู่ถือกระป๋องนุ่มแล้วปบก่อนข่อยเนาะเออไปไปไปเถอะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะอ่าคือเรื่องเฮือนเรื่องชาตินี่ก็ยังบ่มีข่าวดีเข้ามาเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อใดเด้เฮือนชาติเพิ่นใช้ตั้งได้เนาะเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม อ่าแล้วพี่น้องเนาะก็สิได้อ่าไปก่อนเนาะ
อ๋อจังใดก็ต้องขอบคุณเนาะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามากดติดตามรับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่เวียดไปเนาะท้ายนี้บ่เวียดเองก็คือใช้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายครับละ